สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงความรักแปดประเภทนะครับที่นักเขียนนิยายทุกคนต้องรู้นะครับ เพราะว่าในตัวละครของเราเนี่ยทุกๆตัวนะครับก็จะมีความรักหรือความ อะไรต่างๆความชอบนะครับในของของเขานะครับซึ่งจะเป็น motivation คือการผลักดันนะครับให้เขาทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าตัวเราเองนะครับเป็นคนเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นสัตว์อะไรต่างๆมันก็มีความรักทั้งสิ้นนะครับทีนี้เรามาดูว่าประเภทของความรักมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับดูเกณฑ์ของความรักก่อนนะครับจะมีอยู่สามอย่างนะครับคือ in in intimacy นะครับคือความลึกซึ้งนะครับ passion นั่นคือความชอบ commitment นั่นคือเป็นลักษณะพันธสัญญานะครับที่ทำให้ต่อเนื่องครับ ประเภทแรกเลยนะครับ non love นะครับก็คือ ไม่ได้ชอบคือไม่ไม่มีความรักเลยนะครับก็คือทั้งหมดก็เป็นสีแดงหมดนะครับ intimacy นะครับ passion commitment แดงหมดนะครับอันนี้คือไม่ได้รักนะครับไม่มีทุกอย่างเลยนะฮะ ประเภทที่สองนะครับเป็น liking นะครับก็คือชอบนะฮะคือความชอบเป็นความรู้สึกแบบ ลึกๆนะฮะที่แบบเออเฮ้ยชอบผู้หญิงนะชอบผู้ชายนะ ชอบกินแอปเปิลนะชอบทุเรียนนะอะไรต่างๆก็คือ ในระดับที่ชอบ นะฮะมันก็จะมีความรู้สึก ลึกๆนะฮะลึกๆซึ้งนะครับคือมันก็จะอยู่ได้นานๆนะครับแต่คือมันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าจะจะต้องมี passion รุนแรงนะฮะมีความรุนแรงในในในเรื่องของอารมณ์ตรงนั้นนะครับไม่มีนะฮะก็คือแค่ชอบเฉยๆนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยจะต่อเนื่องแต่คือแค่เรารู้สึกว่าชอบเฉยๆนะครับ ระดับต่อไปนะครับ infatuated นะครับ love ก็คือ เป็นความรักที่ฉาบฉวยนะครับนะเป็นความรักในลักษณะสั้นๆนะครับเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลยนะฮะเป็นเป็นมี passion อย่างเดียวครับไม่มี intimacy นะครับ คือความลึกซึ้งไม่มีนะฮะ commitment ก็คือแบบพันธสัญญาที่จะ ที่จะมีนะครับก็ไม่ได้นะครับ passion อย่างเดียวอารมณ์อย่างเดียวนะครับ one night stand อย่างนี้เป็นต้นนะครับเออแบบทักเฟซมาแล้วก็นัดไปเลยนะครับหรือว่าเอ้ยขอเบอร์ห้องอะไรต่างๆคือ ไม่ไม่ได้มีความผูกพันอะไรต่างๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะครับ passion ล้วนๆนะครับเป็น infatuated love นะครับ ต่อไปเป็น empty love นะครับคือความรักที่ว่างเปล่านะครับความรักที่ว่างเปล่าเป็นยังไงมี commitment นะครับมีพันธสัญญาครับแต่ก็ ลึกๆเนี่ย intimacy ในความลึกซึ้งไม่มีนะครับ passion ก็ไม่มีคือแบบ เหมือนกับว่าอาจจะเป็นการคุมถุงชนอะไรต่างๆเนี่ย คือไม่ได้มีความรักเลยอะแต่ว่า เป็นพันธสัญญานะครับที่ พ่อแม่ให้มานะครับมันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้คือ empty love นะความรักที่ว่างเปล่านะครับมีมีแค่พันธสัญญาเดียวแต่คือว่าในความรู้สึกตัวเองไม่ได้ชอบเลยครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นระดับที่ห้าอย่างที่ห้านะครับเป็น romantic love นะครับ romantic love ก็จะมีเขาเรียกว่า intimacy นะครับมีมีความลึกซึ้งอยู่นะครับแล้วก็มีความ passion นะครับแต่ว่าไอ้ romantic love เนี่ย commitment ไม่มีนะครับพันธสัญญาไม่มีหมายความว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้จีรังยั่งยืนนะครับมันจะอยู่ต่อไปไม่ได้ครับโอ้โห เราเห็นข่าวโอ้โหหวานซึ้งนั่นโน่นนี่สุดท้ายเลิกกันนะฮะเพราะว่า คุณจะทำโรแมนติกแค่ไหนนะครับถ้าเกิดคุณไม่มี commitment นะครับ มีลักษณะพันธสัญญาในใจนะครับที่เราจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตเรื่องต่างๆเนี่ย คือถ้าไม่มีสิ่งนี้นะครับสุดท้ายเลิกครับนะฮะอยู่ได้ไม่นานนะครับ romantic love เนี่ยคือมันดูหวานซึ้งนะครับหวานช่วงแรกนะครับเหมือนน้ำตาลนะครับหวานช่วงแรกสุดท้ายเป็นเบาหวานนะครับเป็นโรคนะครับเป็นเป็นความทุกข์นะฮะฉะนั้น นะ romantic love มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นลักษณะ ของ นะฮะ ความรักในประเภทที่ห้านะครับต่อไปนะครับเป็น compassionate love นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของพวกมีคู่ครองนะฮะลักษณะแบบแต่งงานกันแล้วนะครับ intimacy คือความลึกซึ้งมีไหมมี commitment มีไหมมีเพราะว่าอะไรแต่งงานกันแล้วเนี่ยมีพันธสัญญา มีทะเบียนสมรสมีความรู้สึกว่ามันแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะแต่คือ passion หมดแล้วนะฮะ คือความวูบวาบนะครับอารมณ์ ที่รุนแรงเนี่ย นะมันมันไม่มีก็คือเอาแต่งกันแล้วอะ คือไม่มันต้องไม่ต้องไม่ต้องจีบครับมันไม่ต้องหวานอะไรมากมายเพราะว่า ก็แต่งกันแล้วเนี่ยลักษณะนี้นะครับหรือว่าบางทีนะฮะเบื่อนะฮะบางทีก็คือความรุนแรงของอารมณ์มันจะไม่ไม่มีนะครับเพราะว่ามันอ่าได้ได้ปลดปล่อยทุกๆวันนะครับหรือว่าจะตีหัวตีอะไรต่างๆคือแบบความรุนแรงในส่วนของความรักไอ้ตรงนั้น passion อะไรอาจจะจะลดน้อยลงไปนะครับอาจจะโดนแบบนะแม่ไม้มวยไทยมานะครับ นะความลึกซึ้งนะครับ intimacy ก็จะมีอยู่นะครับ นะฮะถ้าลดลงไปอีกมันก็จะเป็นนะความรักในระดับอื่นแล้วนะฮะ อ่ะต่อไป เป็น flirtatious นะฮะ flirtatious love นะครับเป็นความรักที่โง่นะฮะ โง่เง่าแล้วก็ไร้ประโยชน์นะครับไร้ pointless นะครับไม่มีไม่มีจุดหมายนะฮะ ไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับ คือความรักที่มันแบบ โง่นะครับคือทำไปทำไมนะครับมี commitment นะครับมีพันธสัญญาหมายความว่าคุณมีความความรักมี passion นะครับมีมีความปรารถนาอย่างแรงกล้านะครับที่จะ ให้ทุ่มเทกับสิ่งเหล่านั้นนะปรากฏว่าแต่จริงๆแล้วคุณไม่ได้มีความ ลึกๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้ชอบนะครับไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณ คุณคิดว่าคุณชอบในงานที่คุณทำอยู่นะครับแล้วคุณก็ก็ทำได้ดีนะครับแต่คือลึกๆเนี่ยจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีความสุขเลยนะฮะ คือทำแล้วไม่มีความสุขนะอันนี้คือแบบ เป็นเป็นความรักแบบโง่ๆนะฮะ ทีนี้คือเราเราก็ต้องมาดูตัวเองนะครับเหมือนเหมือนกับที่ เขาเรียกผู้ที่ประสบความสำเร็จนะเขาเขียนหนังสือหรือว่าเขาแนะนำมาก็คือว่าเราต้องมาตรวจสอบตัวเองนะครับมามาพิจารณาตัวเองว่า ไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันใช่ไหมนะฮะเรารักในสิ่งที่เราทำหรือเปล่านะครับมี passion จริงนะครับแต่คุณอาจจะไม่มี intimacy ก็ได้นะครับจริงๆแล้วเออนี่มันอาจจะไม่ใช่ ที่สิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆนะบางคนแบบเฮ้ยเป็นหมอนะครับแต่สุดท้ายไปเขียนนิยายนี่เป็นต้นนะครับนั่นคือว่าเขาค้นหาตัวเองเจอนะครับว่าเออ intimacy ของเขาเนี่ยนะฮะที่มีเป็นยังไง อ่าประเภทสุดท้ายนะครับเขาเป็น Consummate นะครับออก complete แล้วคือแบบรักสุดอกสุดใจนะครับ คือรักแบบสมบูรณ์แบบนะฮะความรักสมบูรณ์แบบเป็นอย่างนี้นะครับ มี intimacy นะครับ ความลึกซึ้ง มี passion นะครับ มีอารมณ์อย่างแรงกล้านะครับ เหมือนกับว่าคุณมีอารมณ์จะเขียนนิยายนะแล้ว commitment นะครับ ก็คือคุณก็มีพันธสัญญานะครับที่จะทำมันนะฮะอย่างต่อเนื่องครับ สมมุติว่าคุณนะฮะมีอารมณ์อยากเขียนนิยายเนี่ยนะฮะแต่เขียนไม่จบเพราะว่าอะไร คุณมี passion นะฮะแต่คุณไม่มี commitment อะนึกออกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบที่แบบเฮ้ยอยากเขียนอะพล็อตมันออกขึ้นมานะครับ มีความสุขในการคิดคิดพล็อตนะฮะแต่คือคุณไม่มี commitment คุณไม่มีพันธสัญญา ความรักคุณในระดับเนี้ยเป็น infatuate นะครับ เป็นความรักแบบฉาบฉวยเนี่ยเป็นระยะสั้น มันก็เลยทำให้ไม่ได้นะครับ เหมือนถ้าเกิด like like liking นะครับ like มันก็คือแบบแค่ชอบชอบอ่านชอบชอบเขียนอะไรเงี้ยแต่คือแบบแต่คือมันก็เขียนได้เดียวนะครับนะฮะก็ commitment เนี่ยจะทำให้ระยะยาวนะครับ แต่คือว่าความลึกๆนะฮะความรักจริงๆคือ intimacy เราก็ต้องดูนะครับว่าตัวเรานะครับ ในการเขียนนิยายเนี่ยเรามีความรักในการเขียนมากแค่ไหนนะครับ เราความรักเราอยู่ระดับไหน แล้วตัวละครเนี่ยที่เราเขียนไปเนี่ยเขามีความรักในเรื่องของการงานหรือบุคคลสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆ อยู่ในระดับไหนอยู่ในประเภทไหนนะครับนะฮะแล้วก็เราจะได้เขียนนะเลเวลของเขาได้ถูกต้องนะครับนะฮะการแสดงออกของเขาได้ถูกต้องครับวันนี้ก็ฝากมาเพียงเท่านี้แล้วครับอย่าลืมกด love นะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะ subscribe นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ subscribe นะครับ